โมเดลนี้คือสิ่งที่เจ๋งสุดๆ ในการจัดการคำถามที่ซับซ้อนไม่ว่าเป็นเรื่องการเขียนโปรแกรมคณิตศาสตร์หรือแม้แต่การสร้างสรรค์งานใหม่ๆ มันทำให้มันโดดเด่นในตลาดจริงๆ คิดดูสิถ้าคุณมีเครื่องมือขนาดนี้จะช่วยให้คุณทำอะไรได้มากมายเลยนะ ต่อมาการเข้าถึงและใช้งาน Gemini 2.5 Pro ก็ง่ายสุดๆ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ Google จัดเตรียมไว้ให้ทุกคนก็สามารถสัมผัสกับความสามารถอันน่าทึ่งนี้ได้ทันที Gemini 2.5 Pro ไม่ได้แค่มีความสามารถในการประมวลผลข้อมูลเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างกราฟ ที่มีการโต้ตอบได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลเป็นเรื่องง่ายดายโดยเฉพาะเมื่อคุณต้องการเห็นแนวโน้มและสถานการณ์ต่างๆ ในโลกแห่งข้อมูล ภาพรวมการวิเคราะห์ยอดขายสุทธิที่แยกตามภูมิภาค และหมวดหมู่สินค้าเป็นอย่างไร ความจริงแล้วมันช่วยให้เห็นถึงแนวโน้มการตลาด และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ในแต่ละพื้นที่ได้ชัดเจนมากขึ้นน่าสนใจใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้การใช้โมเดลในการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินยังช่วยทำให้การตัดสินใจทางธุรกิจมีความแม่นยำและยั่งยืนมากขึ้นซูเปอร์สำคัญเลยนะถ้าเราต้องการวางกลยุทธ์ที่ชัดเจนในอนาคต แล้วถ้าเรามองไปที่การวิเคราะห์กรณีศึกษาของ TikTok จะรู้สึกถึงโอกาสและความท้าทายต่างๆ ที่บริษัทต้องเผชิญในการแข่งขันในตลาดโซเชียลมีเดียมันเหมือนกับการสำรวจโลกใหม่ไม่ใช่เหรอ นอกจากนี้การใช้แมปการพัฒนานวัตกรรมในอนาคตสำหรับ TikTok นั้นจะเป็นตัวช่วยในการปรับตัวและเติบโตให้กับธุรกิจในตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วขนบดีแน่นอน การวิเคราะห์ SWOT ที่จัดทำขึ้นมีความชัดเจนมากช่วยให้เห็นจุดแข็งจุดอ่อนโอกาส และอุปสรรคที่ธุรกิจต้องเผชิญเราต้องรู้ให้ลึกซึ้งเพื่อที่จะสามารถวางแผนได้ดีขึ้น และนี่คือแผนที่การตัดสินใจของคู่แข่งที่ตอบสนองต่อ TikTok ซึ่งมันช่วยในการวางแผนกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการแข่งขันในตลาดได้ การมีข้อมูลเหล่านี้มันมีค่ามากเลยล่ะ AI Studio สามารถจัดการวิดีโอที่มีความยาวประมาณครึ่งชั่วโมงสิ่งนี้จะช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ไม่พลาดรายละเอียดสำคัญเลย ระบบจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอ เช่นการระบุเวลาและข้อมูลสำคัญเพื่อให้เรากลับไปดูได้อย่างง่ายดายสะดวกสุดๆ ไปเลยใช่ไหม และนี่คือการสร้างเสนอแนะเกี่ยวกับขั้นตอนถัดไปจากข้อมูลที่ได้รับเพื่อช่วยในการพัฒนาทักษะและความรู้ในด้านต่างๆ การเรียนรู้มีเสน่ห์มากขึ้นเมื่อมีแนวทางที่ชัดเจน ไม่เพียงเท่านั้นการสร้างงานนำเสนอที่น่าสนใจจะเกิดขึ้นได้ด้วยการใช้เทคนิคการออกแบบที่มีสีสันและกราฟิกที่ดึงดูดสายตาผู้ชมมันทำให้การสื่อสารเยี่ยมไปเลย การสร้างเสียงบรรยายจากบทความวิจัยยังช่วยให้ผู้ฟังได้รับข้อมูลที่เข้าใจง่ายและชัดเจนมากขึ้น นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้การเรียนรู้ไม่เคยเบื่อ และสุดท้ายการสร้างแบบทดสอบเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมและการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพจากบทความที่ศึกษามันช่วยให้การเรียนรู้สนุกสุดๆ และไม่ธรรมดาเลยนะ